สวัสดีค่ะ เคยเจอไหมเอ่ยว่า เจอโจทย์แบบนี้เราตอบได้แต่อธิบายลูกไม่ได้จะทำยังไงดี วันนี้เรามาดูโจทย์แนวนี้กันค่ะ อย่างเช่น เฮเลนมีคุกกี้ สิบสาม ชิ้น จาด้ามีคุกกี้ ห้า ชิ้น เฮเลนจะต้องแบ่งคุกกี้ให้จาด้ากี่ชิ้นจึงจะมีคุกกี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านโจทย์เราก็ต้องบอกลูกเราก่อนว่า เอ๊ะ ในโจทย์มีตัวละครกี่ตัว มีสองตัวคือ เฮเลน กับจาด้า โอเคไหม แล้วเฮเลนมีคุกกี้กี่ชิ้น มีคุกกี้ สิบสาม ชิ้น เราก็วาดว่าอันเนี้ยคือคุกกี้ทั้งหมด สิบสาม ชิ้น ส่วนจาด้ามีคุกกี้ ห้า ชิ้น อ่ะ เราก็วาดจาด้าว่า ห้า ชิ้นก็มีแค่นี้ละกัน ถูกไหมคะ เฮเลนกับจาด้าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีคุกกี้จำนวนเท่ากัน พี่เลยบอกว่าเนี่ย ถ้าจาด้ามันมีห้า เฮเลนก็ต้องทำตัวเองให้มีเท่ากับจาด้าก่อน ตรงเนี้ยเราก็แบ่งมาก่อนเลยว่าอันนี้คือห้า เห็นไหม ที่เหลือตรงนี้มันคือส่วนเกิน ซึ่งส่วนเกินตรงนี้เราจะเอามาแบ่งให้เท่าๆกัน เมื่อมันแบ่งแสดงว่าต้องเอาไปหารถูกไหม เราก็มาดูก่อนว่าตรงส่วนที่เกินมาตรงนี้เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ จากเดิมมีอยู่ สิบสาม หักออกมา ห้า ก็จะเหลือ แปด ถูกไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องเอาคุกกี้ แปด ชิ้นเนี้ยมาแบ่งให้เท่าๆกัน แบ่งให้เฮเลนและจาดา ก็คือแบ่งเป็นสองส่วน จะได้เป็น สี่ หมายความว่าเฮเลนจะต้องให้จาด้า สี่ ชิ้นค่ะ เห็นไหม เราก็ตอบเลยว่าเฮเลนให้จาด้า สี่ ชิ้น อ่า เห็นไหมคะ โจทย์แนวนี้เนี่ยดูเหมือนจะยาก แต่เราสามารถอธิบายได้โดยการใช้ Bar Model ค่ะ